มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจบแปดวันเจ็ดคืนไปแล้ว เราได้อะไรจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครับ
ดูขอแบบพูดแบบใสๆนะคะ หนูใช้คำพูดปรุงแต่งไม่เป็น เรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับหนูเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ค่ะ ก่อนที่หนูจะเข้าไปอะวิบากชีวิตหนูเยอะมาก แล้วหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้ด้วย เพราะว่าหนูอุบัติเหตุไป แต่ว่าวันนั้น หนูเข้าไปแบบไปแบบคนเดียว แต่โชคดีที่มีเจ้านายค่ะ ส่งส่งหนูไปนะคะ แต่หนูไปไปคนเดียวที่โคราชทั้งทั้งที่หนูไม่เคยไปโคราชเลย ไปขอพรย่าโมว่าขอให้หนูปฏิบัติให้ได้ครบเจ็ดคืนแปดวัน แล้วพอก้าวแรกที่หนูเข้าไป เป็นอะไรที่โอเคคุณปิดวาจา เก็บโทรศัพท์มือถือ หนูรู้แล้วว่าหนูต้องอยู่กับตัวหนูเองคนเดียวแล้ว คืนที่หนึ่งผ่านไป หนูก็ไม่เคยได้ต้องนั่งแบบทำอะไรที่มันวนๆนะคะแต่การที่ทำวนๆครั้งแรกก็มันเป็นเหมือนปุจฉาอยู่ในหัว
อือฮึ
แต่สามพอครบสามวันก็จะได้ถามพระอาจารย์ แต่หนูเกิดความ เย็นค่ะ เย็น ความกลัวหนู ถามว่าหนูกลัวบ้านคุณแม่ไหม คืนแรกหนูกลัวมาก หนูเป็นคนกลัวผีค่ะ ยอมรับเลยบ้านคุณแม่เป็นบ้านไม้ หนูนอนข้างบน แต่ หนูออกมากราบ หนูไม่รู้ว่าตรงกลางห้องอะค่ะ จะเป็นเหมือนกับประตูเหล็กแล้วมีรูป เก่าๆ หนูไม่รู้ว่าคือรูปใครบ้าง โดนหนูมาขอตรงนั้น ขอให้หนูผ่านไปได้ด้วยดี จากนั้นหนูนอนได้สบาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุด การที่หนูได้ทำอะไรวนๆซ้ำๆในเจ็ดคืนแปดวัน นั่งปฏิบัติธรรม ตื่นมาตีสี่มาสวดมนต์ มาแผ่เมตตา มาเดินจงกรม ได้พูดคำว่าหนอ ได้ปิดวาจา ได้อยู่กับตัวเอง ได้รู้ใจตัวเอง ได้นิ่งด้วยตัวเอง กับคำสอนที่ได้ ไม่ว่าจากครูทุกคนที่สอนจากพระอาจารย์ ทำให้หนูเกิด แสงสว่าง ในวันที่ห้า หนูมีแนวทาง หนูรู้จักให้อภัย หนูรู้จักที่จะอโหสิกรรม เพราะหนูรู้ว่า เรามีกรรม แต่ถ้าเกิดเรายังจองเวรจองกรรม กรรมมันก็อยู่กับเรา คำสอนของคุณแม่สอนให้หนูรู้จัก ปล่อยวาง แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน และให้หนูมีหลักในการที่ก้าวออกไปจากบ้าน ของคุณแม่ดอกเตอร์สิริกรินชัยอย่างมีสติมากขึ้น จนทุกวันนี้เจ็ดปีมาแล้ว นั่งภาวนาตลอดที่สวดมนต์ ขอให้หนูได้มีโอกาสกลับไปอีกครั้งมาเลย หนูรีบมาจริงๆ หนูต้องการที่จะแบบเข้ามาอยู่จุดนี้อีกครั้ง จะมากจะน้อย หนูจะ ต้องเข้ามา รู้สึกว่าหนู ตายแล้ว หนูเกิดใหม่ เกิดใหม่ได้จริงๆค่ะ ลองดูกันนะคะ ธรรมะจัดสรรให้ชีวิตคุณได้จริงๆ ถ้าคุณเปิดใจที่จะรักธรรมะและคุณพร้อมที่จะอยู่กับธรรมชาติจริงๆ อยู่กับปัจจุบันให้ได้จริงๆ แล้วคุณจะมีความสุขในชีวิตค่ะ ขอบคุณ คุณแม่ดอกเตอร์สิริกรินชัย
สาธุ ครับ